อัดแล้วลืมครับมาดู เคสนี้นะครับเคสนี้เป็นการใส่ hall effect แล้วนะครับก็เปลี่ยนเรียบร้อยเอาเดี๋ยวมาดูหน้าตา ถ่ายมือเดียวนะเราจะเป็นอย่างนี้ผมใส่กล้องเลย ใส่ขาตั้งกล้องก่อนครับ ตอนนี้ใส่เรียบร้อยครับผมแล้วก็ เดี๋ยวพา ดูอะไรนิดนึง ครับผมก็จัดการ ตั้ง center นะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ได้เท่านี้พอประมาณแต่ว่ามันจะมีประเด็นตรงนี้ครับ เวลาเราประกอบลงไป นะครับนี่ เราประกอบลง body ไปนะครับ นี่ขยับลง เห็นไหม ขยับลง บอร์ดขึ้น ครับ กลับขึ้นมา ซึ่งปัญหาเนี้ย แปลก ไหมครับหลายคนบอกว่าแปลกจังพี่มันโดนอะไรหรือเปล่าก็ข้างล่างมันไม่ได้โดนอะไรเลยครับนี่เห็นไหมครับ ไม่ได้โดนเลย ก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่า ตัว hall effect เนี่ยข้างในเนี่ย คำว่า hall effect เนี่ยผมไปศึกษาเล่าเรื่องมาแล้ว มันเป็นลักษณะ volume นี่แหละครับแต่ว่า ไอ้ตัวก้านนะครับตัวก้านที่จะไปสัมผัส volume เนี่ย มันก็ เป็นลักษณะเหมือนแม่เหล็กนะครับเหนี่ยวนำกับแผ่นเหล็กที่ มีความต้านทานประมาณนั้นนะครับพอเราหมุนไปหมุนมาเนี่ยคือ แม่เหล็กก็จะหมุนดึงกันอะประมาณว่าดึงแล้วก็ ทำให้แม่เหล็กด้านในเนี่ย มันเปลี่ยนตำแหน่ง ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับนี่ อันนี้คือแม่เหล็ก นี่เลยนะครับนี่มาดูกันเห็นไหมครับดึงเนี่ยเห็นไหม ผมไม่ได้โยกนะ ผมไม่ได้โยกไอ้คันโยกด้วยนะ อุ้ย นี่เห็นไหม ดึง เพราะฉะนั้น ที่เราเปลี่ยนแล้วก็เอาลง body ใช่ไหม แล้วมันเจอมอเตอร์ตัวนี้ครับ มอเตอร์ด้านล่าง ฝั่งนี้เราจะเห็นตูดมอเตอร์ นี่ครับที่เป็นตูดมอเตอร์ เป็นมอเตอร์ แปลงถ่าน เราใส่ลงไปมันก็จะดึง สนามแม่เหล็กจะดึงให้มันผิดตำแหน่งนิดนึงนะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นทำไงเราอย่างเงี้ย เราต้องเผื่อระยะครับ อันนี้คือเป็น เคล็ดลับนิดนึงนะเอามาฝากกันหลายคนเปลี่ยนแล้วพี่แต่ว่ามันไม่ได้ ใส่ลงไปมันก็ไม่ได้เอียงอยู่ดี ก็เพราะว่าตัว มอเตอร์มันดึงนะครับเราก็ต้องเผื่อไว้คลิกหนึ่งครับ เราต้องให้มันขึ้นบนคลิกหนึ่ง อันนี้เยอะไป อันนี้เยอะไป ประมาณนี้ สวยครับประมาณนี้ นะครับให้เหลือมีติ่งนิดนึง เหนือขึ้นไปหน่อยครับเดี๋ยวเราลองมาดูว่าเอาลง body แล้วจะเป็นไง นี่ครับ นี่เป็นค่าที่รับได้ เหมือนครับ 0.4 0.04 เดี๋ยวพอเวลามอเตอร์เขาทำงานนะครับมันก็จะ ลบล้างค่าแม่เหล็ก ไปอีกนิดนึงนะครับมันก็จะดึงกลับมา ครับผมอันนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะครับเวลาเราติดตั้ง หลายๆคนอาจจะบอกว่าทำเท่าไหร่ก็เอียงครับเป็นเพราะว่ามอเตอร์ด้านล่างครับ เห็นไหมผมออกมา ต้อง ประมาณนี้นิดนึง โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเวลาคนที่เปลี่ยน ตัว hall effect นะครับก็ ต้องเผื่อระยะไว้นิดนึงครับไม่งั้นมันก็จะกลายเป็น ดึงลงมาซึ่งมันก็จะผิดตำแหน่งนะครับมันเอียง โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ นะครับกด Subscribe หรือ กดติดตามเพจ Facebook YouTube นะครับ จะไม่พลาดคลิปต่างๆงานซ่อมอุปกรณ์ไอทีนะครับขอบคุณครับ